เปิดเทอมวันแรกไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง นี่เราก็ต้องย้ายโรงเรียนใหม่ เจอเพื่อนใหม่ซะด้วย ตื่นเต้นจังเลยไม่รู้ว่าจะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้หรือเปล่า หวังว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนใหม่จะใจดีกับเรานะ นักเรียนเปิดเทอมวันแรกเราก็มีเพื่อนใหม่ย้ายมาเรียนกับเราเลยนะคะ ครูหวังว่าทุกคนจะให้การตอบรับเพื่อนใหม่เป็นอย่างดี สวัสดีทุกคนเราชื่อมิวกี้นะ นี่นะเหรอเด็กใหม่ หน้าตามันดูซื่อบื้อยังไงก็ไม่รู้เนาะดูโง่โง่อ่ะนั่นน่ะสิ นี่พวกเธอสองคนอ่ะคุยอะไรกัน เปล่าค่ะครู งั้นครูฝากให้พวกเธอสองคนช่วยดูแลเพื่อนใหม่ด้วยนะ ถ้าเพื่อนไม่รู้อะไรก็ช่วยแนะนำเพื่อนด้วย ได้ค่ะครู อามิวกี้ไปนั่งที่ได้แล้วจ้ะ ค่ะครู ฉันขอฝากเนื้อฝากตัวกับพวกเธอสองคนด้วยนะ นี่แกว่าเหมือนฉันไหมฉันรู้สึกไม่ชอบยายมิวกี้เลยอะรู้สึกไม่ถูกชะตายังไงก็ไม่รู้ ยิ่งดูยิ่งเหม็นขี้หน้า แกคิดเหมือนฉันเลยอะฉันก็ไม่ชอบนาง ฉันอยากจะให้มันไปจากโรงเรียนนี้ไปให้พ้นหูพ้นตาฉันสักทีทำไมเป็นงี้ก็ไม่รู้อะคิดแล้วหงุดหงิด งั้นเรามาแกล้งนางมิวกี้ให้มันทนไม่ไหวจนลาออกจากโรงเรียนไปเลยดีไหมแล้วเราจะแกล้งด้วยวิธีไหนดีล่ะ เอางี้ไหมเราพามิวกี้ไปหลังโรงเรียนดีกว่า จากนั้นเราก็วิ่งหนีมันปล่อยมันไว้นั่นคนเดียวเลยท่าทางเซ่อๆเดอๆดาๆอย่างมันนะ มันต้องกลัวมากแน่ๆ เป็นความคิดที่ดีเลย แค่คิดก็สนุกแล้ว นี่มิวกี้ ว่าไงเหรอพวกเธอ พวกเราว่าจะชวนเธอไปหลังโรงเรียนน่ะ ไปทำไมหรอ เธอเป็นเด็กใหม่เขาไม่รู้สินะว่าหลังโรงเรียนน่ะมีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลย มีผีเสื้อมาตอมตั้งเยอะด้วยแหละ ไปกับเรานะมิวกี้ ไปดูดอกไม้แล้วก็ผีเสื้อกัน จริงเหรอ อย่างนั้นไปก็ได้ ไหนอะดอกไม้ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแต่ลำธารแล้วก็ป่ารกๆ ก็พวกเราโกหกเธอมานะสิทำไมพวกเธอต้องโกหกกันด้วย งั้นฉันไปแล้วนะ เราผลักมันลงน้ำเลยดีไหม มันไส้มัน จะไปไหนมิวกี้ ฉันจะผลักแกตกน้ำ นี่แน่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย หรือว่านางมิวกี้มันจะว่ายน้ำไม่เป็นจริงๆ แกไปช่วยมันสิแล้ว ฉันว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ ฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็น ฉันพูดจริงๆนะ ทำไงดีล่ะทีนี้ งั้นรีบไปตามคนมาช่วยดีกว่า ช่วยด้วย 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 เพราะความเกลียดชังมันบังตา ทำให้เราทำอะไรลงไปก็ไม่รู้ ทำให้เด็กใหม่ที่เพิ่งมาเรียนไม่กี่วันต้องเสียชีวิต พวกเราอยากจะบอกว่าขอโทษนะมิวกี้ ไม่รู้ว่าดวงวิญญาณของเธอจะให้อภัยพวกเราไหมนะ ฉันรู้ตัวว่าตัวเองขอโทษเมื่อสายไป หวังว่าเธอจะให้อภัยนะ